Isuzu All New วันนี้ FC มา จัดยางแล้วก็ แก้กินในนะครับ แก้กินในแล้วก็แก้เผายันนะครับผม แก้เผายันนะครับ แล้วก็มีคนถามมานะครับ FC ถามมาว่า255 50ใส่กับ8ครึ่งจะเป็นยังไง ทรงหน้า2หลัง3นะครับอันนี้หล่นหลัง3ครับหน้า2เหลือมาดูกันนะครับอันนี้แก้เผายัน นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับมันมืดหน่อยนะครับอันนี้ยันอยู่นะครับ เดี๋ยวแก้แล้วเราผมถ่ายรูปไว้ให้ดูนะครับ นี่ครับกับล้อ SE นะครับผม8นิ้วครึ่งออฟ35นะครับผมใส่กับยาง255 50 18นะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับความหนานะครับ แล้วก็ โผล่ไม่โผล่ล้นไม่ล้นนี่นะครับจะออกมาประมาณนี้นะครับแก้มยาง นะครับเดี๋ยวใส่ดูนะครับแล้วผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบ ว่าโผล่ว่ายื่นไหมนะครับกับ SD 6รู8นิ้วครึ่งออฟ35นะครับผมกับยาง255 50สไตล์การโหลดหน้า2หลัง3นะครับผมมาเราชมนะครับตอนนี้ใส่กันแบะแก้เพลายันอยู่นะครับผม ขอบคุณครับ ค่ำแล้วผมไปรีวิวข้างนอกมันจะมองไม่เห็นนะครับรีวิวตรงเครื่องตั้งศูนย์เลยนะครับนี่ครับ ใส่แล้วนะครับ255 50ใส่กับล้อ8นิ้วครึ่งนะครับออฟ35นี่ครับ พอดีนะครับ ยางปิ่มๆมานิดเดียวนะครับ อันนี้แก้ล้อแบะแก้ตั้งศูนย์ให้เสร็จแล้วนะครับแก้เพลายันนะครับนี่ครับมาดูจากข้างนอกนะครับทรง จะประมาณนี้นะครับ8นิ้วครึ่ง ใส่กับ255 50นะครับนี่ครับ อันนี้สไตล์หน้า2หลัง3ก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่ครับพอดีคันนี้เสร็จค่ำ ผมก็เลย รีวิวบนเครื่องตั้งศูนย์เลยนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยก็ขออภัยนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ไม่โผล่ไม่ยื่นนะครับ มาดูข้างนี้มั่ง นะครับ นี่ครับ ให้เห็นทุกมุมเลยครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ จบนะครับ6รู8นิ้วครึ่ง กับยาง255 50 18นะครับผม ทรงก็กำลังสวยนะครับ นี่เลย ผมให้ดูแบบเต็มๆคันเลย ประมาณนี้ นะครับ กับ2020